สองสามีภรรยาที่ถูกโจรใจทรามบุกรุกเข้ามาในบ้าน แล้วลงมือขืนใจภรรยาต่อหน้าสามี แต่หลังจากที่พวกมันจากไปแล้วพวกมันได้ทิ้งบาดแผลทางจิตใจเอาไว้ให้กับพวกเขา จนทำให้ภรรยาไม่สามารถใช้ชีวิตคู่ไปได้อย่างปกติ สามีที่เห็นแบบนั้นจึงได้จ้างวานหมอผีให้ปรุงยาสูตรพิเศษให้กับภรรยา เพื่อทำให้เธอลืมเลือนความทรงจำอันเลวร้าย แต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยผลข้างเคียงสุดสยองตามมาด้วยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า Side Effect แต่ก่อนที่จะรับชมสปอยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานอ้วนน้อยซอยหนึ่งด้วยนะครับ ตัวหนังได้เปิดฉากมาที่อังเดสถาปนิกหนุ่มที่เดินทางไปหาแม่มดที่อพาร์ตเมนต์ เขาได้เจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคอนสแตนตินมาเปิดประตูให้ ซึ่งคอนสแตนตินก็ได้บอกกับอังเดว่าเธอกำลังรอเขาอยู่ อังเดจึงได้เดินเข้าไปและได้พบกับแม่มดหมอผีที่มีชื่อว่ามาร่า ซึ่งมาร่าก็ได้ถามอังเดว่าเขามีอะไรจะให้เธอช่วย อังเดก็เลยบอกว่าเขาอยากให้มาร่าช่วยลบความทรงจำของโอย่า เธอเป็นภรรยาของเขาที่เจอเข้ากับเหตุการณ์อันเลวร้ายและไม่สามารถลืมเลือนได้ มาร่าจึงได้จ้องตาอังเดเพื่อใช้เวทมนต์ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้น ย้อนกลับไปในคืนหนึ่งในขณะที่อังเดกับโอย่าภรรยาของเขา ที่กำลังตั้งท้องอ่อนๆได้พากันย้ายบ้านไปอยู่แถบชานเมือง ในขณะที่พวกเขาทั้งคู่กำลังจะมีอะไรกันในห้องนั่งเล่น จู่ๆก็ได้มีโจรเข้ามาในบ้านและลงมือย่ำยีโอย่า ซึ่งโจรอีกคนก็ได้ใช้ปืนจ่ออังเดเอาไว้เพื่อให้เขาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อังเดได้เหลือบไปเห็นมีดที่วางอยู่ใกล้ๆแต่เขาก็ไม่กล้าหยิบขึ้นมาสู้ ก่อนที่เขาจะรอจังหวะที่โจรเผลอและฉวยโอกาสวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือ อังเดได้ปล่อยให้โอย่าถูกพวกโจรกระทำย่ำยีจนเธอแท้งลูก และเมื่อเขาตามคนมาช่วยได้สำเร็จพวกโจรก็หนีกันไปหมดแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอยตามหลอกหลอนโอย่าจนทำให้เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งในที่สุดเธอก็ขอตัดสินใจแยกกันอยู่กับอังเดเพราะไม่อยากจะเห็นหน้าเขา หลังจากนั้นอังเดก็ได้สติกลับคืนมาและรู้สึกตกใจที่มาร่าอ่านใจเขาได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวจนต้องขอตัวกลับบ้านก่อน มาร่าจึงได้บอกอังเดว่าถ้าต้องการให้เธอช่วยก็แวะมาได้เสมอ ในคืนนั้นอังเดได้เดินทางไปดูวงของโอย่าแสดงคอนเสิร์ต แล้วเข้าไปหาเธอที่หลังเวทีเพื่อพูดคุยเพื่อชวนไปบำบัดกับจิตแพทย์ แต่ทว่าโอย่าก็ปฏิเสธและบอกว่าเธอไม่อยากเจอเขาอีกต่อไปแล้ว อังเดจึงได้กลับมาที่บ้านเพื่อนั่งดูวิดีโอวันแต่งงานของพวกเขา เขาได้เหลือบไปเห็นมีดที่วางอยู่ในใจจึงคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าหากวันนั้นเขาตัดสินใจลุกขึ้นสู้ บางทีเหตุการณ์ทุกอย่างก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนี้ อังเดที่คิดถึงเมียมากและไม่อยากเสียเธอไปจึงได้ตัดสินใจกลับไปหามาร่า ซึ่งมาร่าก็บอกให้เขารอเธอเดี๋ยวก่อนที่เธอจะไปเปลี่ยนชุดสีแดงสุดเซ็กซี่ออกมา มาร่าได้มอบเห็ดให้กับอังเดโดยบอกว่าให้เอาเห็ดพวกนี้ไปผสมกับอาหารให้โอย่ากิน แล้วความทรงจำในอดีตของเธอก็จะค่อยๆจางหายไปเอง มาร่าไม่เก็บเงินกับอังเดแต่ขอข้อแลกเปลี่ยนว่าอังเดจะต้องพาโอย่าย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อคอยดูแลเห็ดให้กับเธอ ซึ่งอังเดก็ตอบตกลงขอเพียงเมียของเขาลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เขายอมทำทุกอย่าง อังเดได้จัดการเอาเห็ดผสมเข้ากับเค้กแล้วไปให้โอย่ากินที่หลังเวที ในคืนนั้นหลังจากที่โอย่ากินเค้กเข้าไปแล้วเธอก็กลับมาหาอังเดด้วยท่าทางที่ดูผิดปกติมากๆ เธอมาบอกข่าวดีกับอังเดว่าเธอกำลังจะได้แสดงเดี่ยวแล้ว ก่อนที่จะเข้าไปโผกอดอังเดด้วยความคิดถึง ซึ่งนั่นก็ทำให้อังเดรู้สึกประหลาดใจมากและคิดว่าเห็ดน่าจะได้ผลจริงๆ เช้าวันต่อมาอังเดได้พาโอย่ามาดูอพาร์ตเมนต์ของมาร่า โดยโกหกเธอว่ามีลูกค้าจ้างวานให้เขาปรับปรุงตึกนี้ และพวกเขาทั้งคู่จำเป็นต้องย้ายไปอยู่ที่ตึกนี้เป็นการชั่วคราว ซึ่งโอย่าก็ไม่ปฏิเสธแถมยังดูปลื้มอพาร์ตเมนต์นี้มากๆ เมื่ออังเดกลับไปทำงานเขาก็เข้าไปขอบคุณคิริวที่ได้แนะนำมาร่าให้เขาได้รู้จัก ซึ่งเห็ดที่ได้รับมาจากมาย่ามันช่วยภรรยาของเขาได้อย่างน่าตกใจ คิริวจึงได้บอกอังเดว่าไม่ต้องขอบคุณ แค่เขาเห็นอังเดกลับมายิ้มได้เขาก็มีความสุขแล้ว ตกเย็นวันนั้นในขณะที่อังเดกับโอย่ากำลังนัวเนียกันอยู่บนเตียง โอย่าก็ได้เห็นภาพหลอนว่ามีโจรมายืนอยู่ที่ประตู แต่เธอก็แค่รู้สึกผวาเล็กน้อยและไม่ได้ตกใจกลัวเหมือนอย่างแต่ก่อน ซึ่งนั่นก็ทำให้อังเดเชื่อสนิทใจเลยว่าอาการของเธอกำลังจะดีขึ้นในไม่ช้า หลังจากที่โอย่าหลับไปแล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาปรากฏตัวให้อังเดเห็น โดยเด็กคนนั้นได้บอกกับอังเดว่าให้รีบพาโอย่าหนีออกไปจากที่นี่ อังเดจึงได้ถามเด็กคนนั้นว่าแล้วเธอเป็นใครกันแน่ เด็กคนนั้นจึงได้บอกให้อังเดอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวมาร่าจะได้ยิน ซึ่งถ้ามาร่ารู้ว่าเธอมาเตือนเขาเธอจะหายไปตลอดกาล เช้าวันต่อมาอังเดจึงได้โทรไปรายงานผลกับมาร่าว่า อาการของโอย่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ในตอนนี้เธอจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นแทบไม่ได้อีกต่อไป แต่เธอก็ยังคงเห็นภาพหลอนอยู่เป็นระยะระยะ มาร่าจะได้บอกอังเดว่าน่าจะเป็นภาพหลอนที่มาจากเห็ดที่กินเข้าไป ทางด้านของโอย่าที่กำลังแต่งเพลงอยู่ในห้องตามลำพังก็ได้เห็นภาพหลอนอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้มันทำให้เธอรู้สึกกลัวเธอจึงได้เดินทางไปหาอังเดที่ทำงาน ในเช้าวันต่อมาโอย่าก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อได้เห็นว่าคอนสแตนตินมายืนมองเธออยู่ โดยที่ในมือของเขามีเลือดออกเธอจึงได้ปลุกอังเดให้ตื่นขึ้น อังเดจึงได้ถามคอนสแตนตินว่าเขาเข้ามาที่นี่ได้ยังไงใครอนุญาต คอนสแตนตินจึงได้จัดการปิดประตูห้องของมาร่าแล้วจากไป อังเดจึงได้หันไปบอกโอย่าว่าเขาเป็นคนส่งเอกสารของมาร่า เขาน่าจะแวะมาที่นี่เพื่อเอาเอกสารสำคัญให้กับมาร่า เพราะฉะนั้นแล้วโอย่าสบายใจได้เขาไม่มีอันตรายอะไร แต่ทว่าโอย่าก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจ ที่คอนสแตนตินนั้นมีกุญแจประตูเข้าออกห้องของพวกเขาได้ ในขณะที่โอย่ากำลังแต่งเพลงอยู่ในห้องตามลำพัง เธอก็ได้ยินเสียงเด็กทารกร้องจึงได้เดินออกไปดู แล้วได้เห็นภาพหลอนว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเอาทารกมาวางไว้ที่ขอบหน้าต่าง เมื่ออังเดกลับมาถึงบ้านและได้เจอเข้ากับโอย่าในสภาพที่เปลือยเปล่า ซึ่งเธอกำลังหวาดกลัวสุดขีดเขาจึงได้รีบเข้าไปปลอบใจเธอแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทว่าโอย่าก็สติแตกและพยายามจะมีอะไรกับอังเด ซึ่งอังเดที่ตกใจจึงได้ปฏิเสธเธอไปจึงทำให้โอย่ารู้สึกไม่พอใจ อังเดพยายามติดต่อไปหามาร่าเพื่อสอบถามอาการผิดปกติที่เกิดขึ้น แต่ทว่าในครั้งนี้เขาก็ติดต่อมาร่าไม่ได้ เช้าวันต่อมาอังเดจึงได้ไปสอบถามข้อมูลของอพาร์ตเมนต์จากสำนักงานทะเบียนทรัพย์สิน โดยที่เจ้าของคนล่าสุดของมันถูกระบุเอาไว้ว่าอยู่ในปี 1938 ซึ่งเธอเป็นผู้รากมากดีเก่าที่มีชื่อว่ามาร่ามาโซวา อังเดจึงได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับคิริวว่าจะเป็นไปได้ยังไงที่มาร่าเธอมีอายุมากกว่า 80 ปีแล้ว คิริวจึงได้บอกอังเดว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเห็นโฆษณาชื่อของเธอผ่านทางอินเทอร์เน็ตและไม่เคยได้พบตัวจริงมาก่อน ทางด้านของโอย่าที่อยู่ตามลำพังก็พบว่าห้องแต่งตัวของมาร่าได้ถูกเปิดออก เธอจึงได้เดินเข้าไปดูและถูกตาต้องใจชุดแดงของมาร่าเป็นอย่างมาก เมื่อถึงเวลาเลิกงานอังเดจึงได้เดินทางไปดูคอนเสิร์ตของโอย่า แต่เขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อโอย่าไม่ได้ลงชื่อของเขาลงไปในแขกคนสำคัญ เมื่อเขาเห็นโอย่าเดินผ่านมาเขาจึงได้เข้าไปทักทายเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าโอย่าไม่สามารถจำใบหน้าของสามีของเธอได้ อังเดจึงได้จำใจไปนั่งรวมกับฝูงชนคนอื่นๆ อังเดได้เหลือบไปเห็นมาร่าที่เข้ามาชมการแสดงด้วย เขาจึงพยายามจะเข้าไปสอบถามเธอว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้น ทำไมจู่ๆโอย่าก็จำหน้าของเขาไม่ได้ซะงั้น แต่ยังไม่ทันที่อังเดจะได้ถึงตัวของมาร่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เข้ามาห้ามเขาเอาไว้ และเชิญตัวอังเดออกจากงานทันทีในข้อหาสร้างความวุ่นวาย อังเดจึงได้ตัดสินใจกลับไปที่อพาร์ตเมนต์และพังประตูเข้าไปในห้องของมาร่า ซึ่งเขาได้เจอภาพถ่ายของนายตำรวจที่ถ่ายที่หอส่งน้ำ อังเดจึงได้จัดการใช้มือถือถ่ายภาพนั้นเก็บเอาไว้ อังเดได้เจอเข้ากับประตูลับเขาจึงได้ลองเปิดดู ปรากฏว่าประตูลับอันนั้นถูกเชื่อมต่อด้วยอพาร์ตเมนต์โทรมๆโดยที่เด็กหญิงคนนั้นได้มาปรากฏตัวต่อหน้าอังเดอีกครั้งแล้วบอกว่า เรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับอังเดเป็นฝีมือการจัดฉากของมาร่า เธอต้องการให้อังเดพาโอย่ามาที่นี่เพื่อต้องการความเยาว์วัยของโอย่า เด็กหญิงได้พาตัวอังเดย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่มาร่าทำการสังหารหมู่คนในหมู่บ้าน ด้วยการสั่งให้ตำรวจยิงเป้าพวกเขาโดยหนึ่งในนั้นมีพ่อของเธอเองอยู่ด้วย หลังจากนั้นอังเดก็ได้สติกลับคืนมา เด็กสาวจึงได้บอกให้อังเดรีบไปช่วยโอย่าและพาเธอออกไปจากที่นี่ อังเดจึงได้พยายามตามหาตัวโอย่าแต่ทว่าเขาก็ไม่พบตัวเธอ เขาจึงได้ตัดสินใจไปแจ้งตำรวจเพื่อให้ตำรวจช่วยตามหาตัวโอย่าอีกแรง อังเดได้บอกข้อมูลกับตำรวจว่า เขาได้เจอเข้ากับห้องลับในอพาร์ตเมนต์ของมาร่า ผู้ต้องสงสัยที่สันนิษฐานว่าจะลักพาตัวภรรยาของเขาไป ซึ่งตำรวจก็รับเรื่องเอาไว้และบอกกับอังเดว่า ถ้าหากพวกเขาเจอตัวโอย่าเมื่อไหร่จะรีบติดต่อกลับไป อังเดจึงได้จัดการไปค้นข้อมูลเกี่ยวกับมาร่าทางอินเทอร์เน็ต และได้พบข้อมูลว่าเธอเคยเพาะพันธุ์เห็ดที่หอส่งน้ำ อังเดจึงได้รีบเดินทางไปที่นั่นจนได้พบกับคอนสแตนติน เขาจึงได้ถามคอนสแตนตินว่าโอย่าอยู่ที่ไหน แต่ทว่าคอนสแตนตินก็ได้ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตใส่อังเดจนหมดสติไป อังเดได้สติกลับคืนมาอีกครั้งและพบว่าตัวเองถูกมัดอยู่ในรถ โดยคอนสแตนตินได้บอกกับอังเดว่า มาร่าจับตัวลูกสาวของเขาไปและบังคับให้เขาทำตามคำสั่งของเธอ เขาจึงจำเป็นต้องจับตัวอังเดเพื่อไปแลกตัวลูกสาวของเขากลับคืนมา ทางด้านของโอย่าเธอก็ได้ถูกพาตัวไปที่โบสถ์ซึ่งเธอก็ได้เห็นตัวเองอีกคนที่กำลังอุ้มลูกลงไปในบ่อชำระบาป โดยมีมาร่าได้บอกกับโอย่าว่าคนอย่างเธอเป็นแม่ที่ดีไม่ได้หรอก จากนั้นโอย่าก็ได้เห็นพวกโจรที่ย่ำยีเธออยู่ภายในนั้นด้วยเธอจึงวิ่งหนีออกมา ส่วนอังเดก็ได้ถูกพาตัวไปที่ห้องเพาะเห็ดของมาย่า คอนสแตนตินได้เห็นลูกสาวของเขาที่ถูกพาตัวมาเป็นอาหารให้กับเห็ด เขาจึงตั้งใจเอาตัวของอังเดมาเปลี่ยนแทนที่ลูกสาวของเขา แต่แล้วจู่ๆอังเดก็พลัดตกลงไปในหลุมคอนสแตนตินจึงได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ลูกสาวของคอนสแตนตินพยายามบอกกับพ่อของเธอว่า พ่ออย่าได้ทำร้ายใครเพื่อช่วยชีวิตเธอ แต่ทว่าคอนสแตนตินก็ไม่ยอมฟัง และพยายามที่จะใช้ร่างกายของอังเดแทนที่ลูกสาวของเขา สักพักหนึ่งมาร่าก็ได้โผล่ขึ้นมาจากหลุม แล้วใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตใส่คอนสแตนตินจนหมดสติไป ก่อนที่เธอจะเอาเมือกจากเห็ดมาทาที่หน้าของคอนสแตนติน โทษฐานที่เขาขัดคำสั่ง และพยายามจะปล่อยตัวลูกสาวของเขาโดยพละการ หลังจากนั้นมาร่าก็ออกไป แล้วปล่อยให้คอนสแตนตินถูกเมือกเห็ดกัดกินใบหน้าจนเหลือแต่กะโหลก ทางด้านของโอย่าเธอก็ได้วิ่งหนีพวกโจรกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อังเดหลุดออกมาจากพันธนาการได้สำเร็จ เขาจึงได้พยายามจะเข้าไปปลอบใจโอย่าแต่ทว่าเธอก็สติแตก แล้วตัดสินใจกระโดดออกมาจากห้องทางหน้าต่าง อังเดที่ตกใจมากจึงรีบวิ่งลงมาที่ด้านล่างแต่เขาก็พบว่ามันเป็นศพของคนอื่น พวกตำรวจที่ตามมาเจอเข้าพอดีจึงได้จัดการจับตัวอังเดขังเอาไว้เพื่อสอบสวน พวกตำรวจได้พยายามค้นหาห้องลับตามที่อังเดกล่าวอ้างแต่ทว่าพวกเขาก็ไม่พบ ส่วนผู้หญิงที่ชื่อมาร่าที่อังเดอ้างว่าเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ พวกตำรวจก็ได้ติดต่อไปหาเธอโดยเธอบอกว่าเธออยู่ต่างประเทศ แต่เธอก็พร้อมและยินดีที่จะให้ปากคำกับตำรวจเมื่อเธอกลับมาถึง ถึงแม้ว่าพวกตำรวจจะเจอเข้ากับอังเดที่อยู่กับศพ แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดอังเดว่าเขาเป็นฆาตกรได้ แถมยังมีคำสั่งจากเบื้องบนว่าให้ปล่อยตัวอังเดไปอีก พวกเขาจึงจำใจต้องปล่อยตัวอังเดออกมาจากคุก เมื่อถูกปล่อยตัวอังเดได้กลับมาที่ห้องเพาะเห็ดและตัดสินใจลงไปในหลุม ซึ่งในอีกฟากหนึ่งเป็นหลุมทิ้งศพจากเหตุการณ์สังหารหมู่ของมาร่า โดยที่ด้านนอกนั้นเป็นโบสถ์เก่าๆที่ตั้งอยู่บนทุ่งหญ้า จากนั้นเด็กหญิงคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวให้อังเดตามเธอไป โดยบอกว่าตอนนี้มาย่ากำลังทรมานโอย่าด้วยความรู้สึกผิดภายในจิตใจของเธอเอง เหตุการณ์ที่โอย่าสูญเสียลูกไปกำลังกัดกินใจเธออยู่ตอนนี้ และการที่มาย่าเลือกอังเดกับโอย่ามาเป็นเหยื่อของเธอนั้น ก็เป็นเพราะว่าอังเดคือคนแบบเดียวกับพ่อของเธอ เมื่อได้ยินแบบนั้นจึงทำให้อังเดรู้ได้ทันทีเลยว่าเด็กคนนั้นจริงๆแล้วก็คือมาร่าในตอนเด็กนั่นเอง เด็กคนนั้นได้พาตัวอังเดย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในอดีต ที่ในตอนนั้นได้มีกลุ่มโจรบุกเข้ามาปล้นวัวของพวกชาวบ้าน พ่อของเธอที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านจึงได้เข้าไปเจรจากับพวกโจรว่า ถ้าหากพวกโจรเอาวัวไปหมดพวกเราทั้งหมดจะอดตาย พวกโจรจึงได้เสนอกับพ่อของมาร่าว่า พวกมันจะยอมคืนวัวให้พวกชาวบ้านครึ่งหนึ่ง ถ้าหากว่าพ่อของมาร่าจะยอมเสียสละมาร่าให้กับพวกมัน ซึ่งพ่อของมาร่าก็ได้ตัดสินใจให้พวกโจรเอาตัวของมาร่าไป ถึงแม้ว่าแม่จะพยายามห้ามปรามสักแค่ไหนแต่ทว่าพ่อก็ไม่ยอมฟังและเธอก็ถูกทำร้าย ซึ่งอังเดเองก็ไม่ต่างจากพ่อของเธอ ที่ไม่กล้าลุกขึ้นสู้กับพวกโจรและยอมเสียลูกไป อังเดที่ได้เห็นโอย่ายืนอยู่หน้าโบสถ์เก่าๆจึงได้บอกให้เธอรีบหนีไปซะ แต่โอย่ากลับเดินเข้าไปในโบสถ์ตามเสียงเรียกของมาย่า อังเดจึงได้เดินตามเข้าไปดูและพบว่าโอย่าในตอนนี้ได้กลายเป็นสาวกรับใช้มาย่าไปเรียบร้อยแล้ว อังเดจึงได้ขอร้องมาย่าว่าเขาต้องการพาตัวภรรยากลับบ้าน มาย่าก็เลยบอกให้อังเดช่วยพิสูจน์ให้ดูหน่อยว่าพวกเขารักกันจริงๆ มาย่าได้พาตัวอังเดย้อนกลับไปในวันที่เกิดเหตุโจรบุกเข้ามาในบ้าน ซึ่งอังเดก็ได้ตัดสินใจคว้ามีดขึ้นมาแทงโจร แต่ทว่าสุดท้ายแล้วโอย่าก็ยังถูกโจรผู้นั้นรุมขืนใจเธออยู่ดี มาย่าจึงได้เฉลยความจริงให้อังเดฟังว่าเธอไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตได้ แต่เธอสามารถช่วยพวกเขาลืมเลือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตได้ มาย่าจึงได้เสนอข้อแลกเปลี่ยนว่าอังเดจะต้องยอมกินเห็ดเข้าไป เพื่อลบความทรงจำทั้งหมดของตัวเองไปซะ เมื่อต่างคนต่างลบความทรงจำไปแล้วพวกเขาทั้งคู่จะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆจังๆกันสักที ซึ่งในตอนแรกอังเดก็ตอบตกลงไปก่อนที่เขาจะปฏิเสธในภายหลัง อังเดได้บอกกับมาย่าว่า เขาไม่ต้องการลืมเลือนความผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา และเขารู้ดีว่ามาย่าจะใช้ความเจ็บปวดในครั้งนี้ของเขา มาเป็นอาหารให้กับพวกเห็ดที่ชอบกัดกินความเจ็บปวด มาย่าที่เห็นแบบนั้นจึงได้โมโหมากๆที่อังเดกล้าปฏิเสธเธอ เธอจึงได้จัดการใช้เวทมนต์กับอังเดเพื่อเปลี่ยนให้เขาเป็นร่างเพาะเห็ด โอย่าที่ได้สติกลับคืนมาจึงได้โยนตะเกียงเข้าไปในกองเห็ดจนลุกไหม้ มาร่าที่เห็นแบบนั้นจึงได้พยายามจะดับไฟ โอย่าจึงได้ใช้จังหวะนั้นพาตัวอังเดหนีออกมาทันที เด็กผู้หญิงคนนั้นได้ตะโกนเรียกทั้งสองคนให้เข้าไปในคอกม้าและปีนออกไปทางหน้าต่าง เมื่อมาล่าไล่ตามมาเด็กผู้หญิงจึงได้จัดการปิดประตูขังเธอเอาไว้ทำให้มาร่าถูกพวกม้ารุมกระทืบเธอจนกระอักเลือด จากนั้นเปลวไฟก็ได้ลุกลามมาจนถึงคอกม้าจนทำให้ทั้งคู่ตายในกองเพลิง ทั้งอังเดและโอย่าได้กลับมาที่หลุมและโผล่ขึ้นมาในห้องเพาะเห็ด ซึ่งในตอนนี้เห็ดเวทมนต์ได้ตายไปพร้อมกับมาร่าด้วยเช่นกัน อังเดที่เห็นว่าเรื่องทุกอย่างคงจบแล้ว เขาจึงได้ตัดสินใจขอโอย่าแต่งงานใหม่ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ยอมรับตามตรงเลยครับว่าดูครั้งแรกงงเอามากๆ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรตัวละครแต่ละตัวก็มีความสับสนงุนงงพอสมควร ไทม์ไลน์ของเรื่องราวก็มีการตัดสลับกันไปกันมาทั้งตอนเด็กตอนโต แถมยังมาเฉลยแบบคลุมเครือว่าเด็กคนนั้นจริงๆแล้วก็คือมาร่าตอนเด็ก แต่หลังจากที่ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งผมก็จับใจความสำคัญได้ประมาณนี้ครับ จริงๆ แล้วมาร่าน่าจะเป็นแม่มดที่มีอายุยืนยาวมามากกว่า 80 ปีแล้ว ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เธอมีชีวิตอมตะและยังคงเยาว์วัยก็มาจากเห็ดพวกนั้นนั่นแหละครับ แต่ทว่าเห็ดพวกนี้กลับมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเพราะว่ามันโตได้แค่เฉพาะในร่างกายของมนุษย์เท่านั้น ซึ่งอาหารของพวกมันก็คือความเจ็บปวดที่อยู่ภายในจิตใจของมนุษย์นั่นเอง ยิ่งมนุษย์คนไหนที่ถูกใช้มาเป็นร่างเพาะเห็ดและมีความเจ็บปวดมากๆ เห็ดของมาร่าก็จะยิ่งโตไว เพราะฉะนั้นแล้วเธอจึงได้ตัดสินใจเลือกคู่ของอังเดกับโอย่าที่ทั้งสองคนต่างมีบาดแผลทางจิตใจพอๆกัน จริงๆ แล้วเห็ดที่กินแล้วลืมทุกอย่างนั้นน่าจะเป็นการโกหกของมาร่ามากกว่า เพราะในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เธอต้องการก็คือร่างของพวกเขาที่ใช้ในการเพาะเห็ด แต่บอกตามตรงนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอังเดและโอย่านั้น มันเป็นอะไรที่โคตรจะสะเทือนใจมากจริง ๆ เพราะฉะนั้นแล้วจึงไม่แปลกเลยที่ทั้งคู่จะได้รับความบาดเจ็บทางจิตใจอย่างรุนแรง จนทำให้ทั้งสองคนกลายมาเป็นเป้าหมายของมาย่านั่นเองครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Side Effect ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายครับ